สวัสดีคุณผู้ชม U CELEB คุณคือซุปตาทุกท่านสำหรับเทปนี้ไปกันที่จังหวัดปัตตานี โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี ร่วมกับมูลนิธิเทพปูชนียสถานปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนราธิวาส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมสืบสานประเพณีและอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางวัฒนธรรม จัดงานเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียน กตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานี ประจำปี 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายศิรภพ ดวงสอดศรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี และนายธาดา คณานุรักษ์ ประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถาน ร่วมในพิธี ณ บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ตำบลอารอนู อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี
วันนี้พวกเราทุกคนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในเทศกาลสำคัญประจำปีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ที่ทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ท่านพาติเมาะ สดียามู นะครับ ได้ให้เกียรติ ประสานงานกับทางคณะกรรมการ มูลนิธิเทพปูชนียสถาน ได้ให้เกียรติกับผมและภรรยาเป็นอย่างยิ่ง ที่ ให้มาเป็น ประธานในพิธีเฉลิมฉลอง เทศกาล มหาสมโภชกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีประจำปี 2568 ซึ่งทุกท่านก็คงเห็นถึง ความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ซึ่งปัตตานี เป็นจังหวัดที่ เป็นดินแดนแห่งความรุ่งเรืองในอดีต เป็นศูนย์รวมของประชากรหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีมรดกทางประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษามากมายนะครับ เป็นภาพที่น่าชื่นใจเป็นอันมาก เราอยู่ด้วยกันได้ ร้านค้าก็มีทั้งพี่น้องมุสลิม พี่น้องชาวจีน พี่น้องชาวไทย ชาวพุทธนะครับ ชาวคริสต์ ชาวศาสนาอื่นๆนะครับ แม้กระทั่งพี่น้องที่ นับถือศาสนามุสลิม เราก็อยู่ด้วยกัน มันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากนะครับ ปัตตานีนี่อย่างน้อยผู้ว่าก็เป็นมุสลิมก็มายืนอยู่หน้าศาลเจ้านี้ให้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่านะครับ เชื้อชาติศาสนาไม่ใช่อุปสรรคในการที่เราจะมีมิตรภาพ มีความสามัคคี มีความผูกพันกันนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำหรับผมสำหรับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆที่มาเนี่ยต้องถือว่าเป็น มาก็มีกำลังใจครับ มาเห็นภาพแบบนี้ เราอยากให้เห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นในทุกที่ทุกตารางนิ้วในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อที่ให้ลบคำปรามาสว่า นะครับ ประเทศไทยไม่มีความสามัคคี ที่ไหนได้ประเทศไทยเรามีแต่ความสามัคคีกันนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องหวงแหน แล้วก็ต้องสร้างความสามัคคีนะครับ ให้ มันมีความแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วอะไรก็ตามก็จะทำลายความรักทำลายความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นของคำว่าคนไทยไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ
สำหรับ U CELEB เทปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เทปหน้าจะพาไปซอกแซกแวดวงไหนกันบ้างนั้น ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ
Are we alone? 'Cause I need something to believe in.